สวัสดีค่ะ ตอนนี้พาอาการก็ยังทรงโตอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพาลูกมาหาหมอ เด้อเจ็บ เจ็บจนงอปานกุ้ง หายไวๆเด้อลูก แม่ติ๋มพ่ออยากเป็นแทนแล้วโอ้ เดี๋ยวก็คงหาย ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะที่เป็นห่วงน้อง แม่ก็เฮ็ดจั่งใดทำดีที่สุดแล้วเนาะพาน้องมาหาหมอ สมหัวใจพ่ออยากเป็นเกียนพู้นล่ะมื้อแลงก็แฮ่งสิมีโชว์อยู่ แต่ว่าก็คงอาการก็คงมาพามาหาหมอก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆล่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขี่รถไปนะเอารถก็ได้พนะ อ่ะสวัสดีค่ะกล้องนู้น
มึงหน้าตะลิตูนให้ หมอชาญชัยคลินิก
ให้ทายได้อยู่บอก
ได้อยู่ ได้อยู่ ขออนุญาตเด้อมึงอาการเจ็บจนงอพี่น้อง โอ้ยเศร้าเลยอีหล่ะคำแพง
เข้าไปได้อยู่
เข้าไปโลด เป็นหยัง
บอกบอกเพื่อนน้ำแน่ละพี่คุยว่าเก็บ
คลินิก
กล่อง
เวชกรรมหมอชาญชัย
มีเอ็กซเรย์ด้วยค่ะ เอาบอกค่ะ เอ็กซเรย์ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาหาหมอคลินิกแล้วอาการก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆ
แต่ว่ามื้อเช้ามาหาหมออยู่โรงพยาบาล
มื้อเช้านี้ไปโรงบาลแล้วค่ะ บ่
เพราะว่าเราเก็บบ่เซา
บ่ไข้ปานใด
แม่นกินข้าวบ่เป็นเวลากินแต่ยามมื้อแลงค่ะกลางวันพากันนอนบ่ลุกมากิน
แม่ติ๋มแม่แหม่มแล้วก็พ่อปุ้ยเนาะ ขอเป็นตัวแทนของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ ที่เพิ่น อ่า ให้ความเป็นห่วงเป็นใยมา
มันก็ฉีดน้ำเป็นเรื่องนะครับ
ก็สิเฮ็ดให้มันดีที่สุดนั่นล่ะ
ฉีดแล้วฉีดแล้วเรื่องอะไร
ขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตถ่ายเด้อจ้า
ต้องต้องหยุดงานนะครับทำงานอะไร
เป็นหมอลำจ้ะ
ที่
วันนี้มีโชว์ด้วย
ไม่ได้ เออเออนะทางนั้นก็ต้องหยุดแหละอืมสั่งยกเลิกงาน ดีไหม ดีไหม มันจะปวดปวดมากใช่ไหม ถ้าคือถ้าฉีดยาแล้วไม่ดีขึ้นก็จะนอนโรงพยาบาล
ให้เสร็จคืนนี้ก่อนค่อย
ต้องขอ
อ๋อเอาได้นะ
ว่ากัน
อ๋อค่ะ
ได้ค่ะ
ดีไหมนอนโรงพยาบาลไหมล่ะเรื่องนี้หมอลำที่ไหน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อที่บ้านของเราอ่ะ
ใช่ใช่
เอาละ อันนี้เป็นนางเอกเหรอ
นักร้องนี่แหละค่ะน้องฮักแพงค่ะ
เพราะว่าเขาก็ให้ยายาลดปวดใช่ไหมยาลดอาการปวด
ค่ะ
ถ้าไหวไหมถ้าไม่ไหวแต่ว่า ถ้าไม่ถ้าไม่ไหวก็นอนโรงพยาบาล มีงาน
เดี๋ยวจะลองสักเข็มไหม
เรา
เออลองสักเข็มก่อน
ถ้าลองสักเข็มดูถ้าคืนนี้ไม่โอเคก็เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยไปโรงพยาบาล
เนาะ เขามีตัวแทนไหมมีตัวแทนไหม
ไม่
ไม่มีค่ะ
ไม่หรือว่าเป็น
ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นนักร้องนี่แหละค่ะ
ไม่ค่ะเป็น
อ๋อแค่นักร้อง
แต่มันเป็นเป็นโชว์ของตัวเอง
แต่ว่าของน้องจะมีโชว์ใหม่
อ๋อมีโชว์ใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ แต่ถ้ามันไม่ไหวถ้าฉีดยาเข็มนึงถ้าไม่ไหวยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกับผู้บริหารอีกที
แล้วก็ไม่ไหวก็
ค่ะ
อ๋อก็จะมีนักร้องหลายคนตรงนี้ใช่ไหมอืมไหวไหมล่ะไม่กล้านั่ง
ค่ะใช่ใช่ ลองอยากฉีดยาสักเข็ม
เดี๋ยว
เดี๋ยวมื้อเช้า
เผื่อมันดีขึ้น
ให้ให้ยาน้ำไปด้วยไหมบอกมียาน้ำไหม
ไม่มีค่ะมีแค่สามอย่าง
มีสามอย่างแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถือว่าเดี๋ยวฉีดยาให้
ค่ะ
แล้วมีหยดอ้วกไหม ขึ้นไส้ไหมที่จะเป็นลมอย่างเดียวใช่ไหม
บ่แม่นบ่แม่นไส้ติ่งค่ะอยากอ้วกอยู่เป็นไส้
ไม่ไม่ ถ้าไส้ติ่งมันจะ ทำไมได้ตานะ เดี๋ยวน้อยหน่อย
มันมีเมื่อเช้าใช่ไหมที่ถ่ายเหลวไปรอบนึงใช่ไหมลูก
แต่ไม่ต้อง อ่าก็จะเป็นพวก ใช่ เอาไม่เอา
เอาเอาอีกสักเข็ม
ไว้ไหม
โอเคค่ะ
ถ้า
ฉีด
ถ้าถ้าไม่ไหวก็ค่อยเจรจากับ
คุณหมอ ได้ค่ะ
ค่ะ
ทาง
โอเคเอาสักเข็มหนึ่งลองดู
ผ่านไหม เอาเป็นคนเสร็จแล้วภูมิเหรอ
บ้านโนนแพงนี่ค่ะคุณหมอ
เอาเอาเอา
ฉีดยาให้ลา
สู้ๆ
เดี๋ยว
ติดเตียง
ยังไงถ้าถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อย
ได้ค่ะ
ค่ะ โอ้ย
เอาแยงเบิ่งแหน่
เจ็บเอ้ยทางฝุ่นเลย
เจ็บแห้งอยู่เด้จน
เจ็บจนงอแหม
เจ็บแบบงอโตนะยืดโตบ่ได้เลยหั่น นี่ตนสัตว์นอนจองงอง อย่าว่าแต่ลูกเจ็บข้อยก็เริ่มเจ็บแต่หิวข้าว
ปวดขี้วะ
บ่หิวข้าว
<laughs>
ลูกเจ็บท้องก็กินข้าวบ่ลงเด้พี่น้องพากันกินข้าวบ่ลงจักคน
อัน ต้องซื้อโจ๊กโจ๊กเซเว่นกินได้บ่
โจ๊กโจ๊กได้ได้
แม่นได้ได้ได้
อ่าต้องซื้อโจ๊กให้เรากิน
อืมกินโจ๊ก
อืม
เปลี่ยนบรรยากาศ โจ๊กโจ๊กเพราะว่าบ่ได้ต้มข้าวบ่มีเวลาต้มข้าว
บ่ต้องต้มเองดอก
พ่อลูกมาหาหมออีกรอบ
คันพ่อน้ำมันข้างทางสิขายโจ๊กกับใครเนาะ
แม่น
มันจังเป็นได้กินก็ของเซเว่นผงชูรสหลาย
บ่มีดอกมั้งยามมื้อแลง
เป็น
บ่ค่ะเพิ่นตั้งแล้วไปค่ะตอนนี้
แยกแยกไฟแดงมองนี่บ่จ้า
หมองเขาสิ
โอเคค่ะ
อืมอยู่ทางเขาเลี้ยวไปโพนทองพอดีบ่ค่ะอยู่มุม
คลิปนี้ก็พาลูกมาหาหมอเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
โอเคถ้างั้นก็เมื่อกี้กินยาที่ทางโรงพยาบาลให้มาครั้งล่าสุดเพิ่งกินไปใช่ไหม
ค่ะ
เพิ่งกินเมื่อเย็นเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวกินยาน้ำลงไปอีกก็แล้วกันลองกินยาแล้วก็ดูอาการถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนนะ
ได้ค่ะ <laughs>
มันน่าจะบีบตัว